สวัสดีครับเนื้อหาในคลิปนี้เราจะทำโจทย์กัน1ข้อ ประยุกต์ใช้ dilation นะการย่อขยายแล้วก็มีการ rotation นิดหนึ่งในการทำโจทย์ให้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยม ABI นะมีจุดสัมผัสก็คือ EKF คอร์ด EF ยาว3เซนติเมตร P เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมแนบในนะรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ A I C D มีจุดสัมผัสก็คือ L H G คอร์ด HG ยาว4เซนติเมตรให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A B C D เรามาดูกันว่าปัญหาแบบนี้เนี่ยนะ จะประยุกต์ใช้ dilation นะการย่อขยายยังไงเนี่ย ในคลิปนี้ก็จะใช้นะเครื่องมือก็คือ dilation นะจะไม่ถอยกลับไปที่ระดับม.ต้นนะม.ต้นก็อาจจะต้องพิสูจน์เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะแต่ในคลิปนี้ก็อ้าง dilation กันต่อเส้นตรง AI นะแล้วก็ DC ไปตัดกันที่ J นะเพราะฉะนั้นมุม BAI มุมนี้กับมุม AJD มุมแย้งก็เลยเท่ากันเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม ABI กับ JDA เป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ พอเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนั้นนะนี่วงกลมแนบในนี่วงกลมแนบในอ้างคุณสมบัติเกี่ยวกับสามเหลี่ยมคล้ายนะที่บันทึกคลิปไว้2คลิปก่อนหน้านี้ได้แล้วนะแต่มาดูกันช้าๆเป็นขั้นเป็นตอนอีกนิดหนึ่ง จะได้เน้นเรื่อง dilation นะเลื่อน A หรือจะเรียกว่าหมุนนะหมุนรูปนี้ A มาทับจุด J นะ AB ทับ JD นะ AI ทับ JA แนวเนี้ยนะเพราะ A นะกลายเป็นว่าจุดเนี้ยนะเป็นจุดศูนย์กลางของ relation นะหลังจากหมุนมาแล้วมาทับ A มาทับจุดเนี้ยนะก็กลายเป็นว่าจุด A เป็นจุดศูนย์กลางของการย่อขยาย dilation ส่งรูปสามเหลี่ยมนะ ABI ไปเป็นรูปสามเหลี่ยม JDA นะอันนี้เป็นการอ้างแบบ dilation การย่อขยายนะ ถ้าอ้างแบบมอต้นก็พูดง่ายๆนะสามเหลี่ยมคล้าย2รูปนะวงกลมแนบใน2วงก็เกี่ยวข้องกัน อัตราส่วนนะ AI ต่อ AJ IB ต่อ DA นะ BA ต่อ DJ ด้านที่สมในกันนั่นนะสัดส่วนก็ต้องสอดคล้องกับอัตราส่วนของ EF แล้วก็ HG อันนี้ก็พิสูจน์ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะ AE AF เป็นเส้นสัมผัสนะอันนี้ก็เป็นคอร์ด นะ JG JH นะเป็นเส้นสัมผัสอันนี้เป็นคอร์ดแปลว่า เส้นสีแดงเส้นนี้กับเส้นสีแดงเส้นนี้สมในกันด้วยอัตราส่วน3ต่อ4พอเรารู้ว่าอัตราส่วนเป็น3ต่อ4เราก็เลยเลือกเลขให้ลงตัวซะเลยนะให้ BI ยาว 3A นะพอ BI ยาว 3A นะ DA ก็ต้องยาว 4A เห็นไหมได้ความยาวนี่แหละแต่เนื่องจากเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านนี้นะ AB BC CD DA ก็ยาวเท่ากับ 4A ด้วย ABI อันนี้มุมฉากด้านนี้ 4A ด้านนี้ 3A ก็อัตราส่วนที่เราท่องจำกันแหละ3 4 5 เพราะฉะนั้นนะ AI ก็เลยยาว 5A ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ AB ยาว 4A นะ BI ยาว 3A AI ยาว 5A ความยาวเส้นรอบรูปสามเหลี่ยม ABI รวมกันก็ 12A S คือความยาวเส้นรอบรูปหารด้วย2ก็ 6A ความยาวของเส้นตรง AE เท่ากับ S ลบ BI นะอันนี้พิสูจน์ให้ดูแล้วในคลิปหมายเลข 707 นะ เพราะฉะนั้น AE ก็เลยยาวเท่ากับ 3A ลากเส้น OM นะตั้งฉากกับ EF นะอันนี้เป็นคอร์ด ลากจากจุดศูนย์กลางมาตั้งฉากก็แบ่งครึ่งคอร์ด อันนี้ก็3ส่วน2นี่ก็3ส่วน2สามเหลี่ยมนะ A O E แทนของมุมนะ OAE มุมนี้นะแทนแอลฟา ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมก็ A ส่วน 3A ก็1ส่วน3แทนแอลฟาเท่ากับ1ส่วน3เนี่ย cos แอลฟาก็3ส่วนรูท10ถัดไปนะสามเหลี่ยม A O E กับสามเหลี่ยมสีเขียวเข้มเนี่ยนะ O E M นั่นน่ะ มุมนี้มุมฉากนะ A E O มุมฉากนะ E M O ก็มุมฉากนะมีมุมนี้ร่วมกันก็แปลว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายและสามเหลี่ยมคล้ายอันนี้ก็แอลฟานี่ก็แอลฟานะ สามเหลี่ยมมุมฉากสีเขียวเข้มนะ cos นะ MEO cos แอลฟาด้านประชิดมุมก็คือ EM ด้านตรงข้ามมุมฉากก็ EO เส้นตรงเส้นนี้นะยาว A ด้วยเพราะว่านี่เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะสัมผัสในรูปสามเหลี่ยม ABI นี่ 3A นี่ A ตัวนี้ก็ A ด้วยนะเพราะฉะนั้น OE ก็ยาว A แล้วมี cos alpha ตัวนี้คือ3ส่วนรูท10ตัวนี้คือ3ส่วน2หารด้วย A จับมาเท่ากัน A ก็มีค่าเป็นรูท10ส่วน2นะ 4A นะ2คูณรูท10 4A กำลัง2 40นะ 4A คือความยาวด้าน AB นะวันพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABCD ก็ 40 ตารางเซนติเมตร มันก็โจทย์ข้อนี้คือประยุกต์นะถ้ามองแบบ dilation นะก็อ้างได้เลยนะ จะมองแบบสามเหลี่ยมคล้ายของนักเรียนม.ต้นก็ได้ทั้งสองแบบก็ขึ้นอยู่กับการเรียนการสอนนะแต่ถ้ามองเป็น dilation นี่จะได้ประโยชน์เยอะมากกว่านะมีของที่สามารถอ้างอัตราส่วนได้ทันทีทันใดเร็วกว่ามาพิสูจน์สามเหลี่ยมคล้ายทีละชิ้นทีละด้านนะทีละมุมงั้นถ้ามองเป็น dilation ก็จะทำงานได้เร็วขึ้นนะ เอาละนะ playlist ของนะ Homothety Dilation Reflection Translation Rotation ก็จะมีโจทย์ประยุกต์ให้ดูในคลิปต่อๆไปนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ